เราต้องเลี้ยงให้ได้ประมาณสักสามฉัตร ประมาณเนี้ย ครับบำรุงน้ำบำรุงปุ๋ยให้เพียงพอ
ครับมา อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาดูแม่พันธุ์ยางกันนะครับว่า วิธีการตัดแม่พันธุ์ยางเนี่ยนะครับ ว่าขั้นตอนการตัดเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ พ่อกันดูนะครับว่า อ่า วิธีการเลือกพันธุ์ยางของพ่อเนี่ยนะครับ เป็นแบบไหนครับพ่อ
กิ่งพันธุ์เนี่ยเราเลี้ยงไว้โดยเฉพาะมันมีหลายสายพันธุ์ เราปลูกไว้สองข้อมือ ระยะของต้นต้นแม่พันธุ์ ซึ่งพันธุ์ยางนี่รับรองจากศูนย์ศูนย์วิจัยยาง
อ๋อครับ
เป็นคนที่มอบมอบมอบสายพันธุ์ยางให้ ทีนี้กิ่งพันธุ์เนี่ยเราเราเลี้ยงคู่กันกับต้นกล้าเมล็ด กิ่งพันธุ์เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าในภาคอีสานของเราเนี่ยมันมี อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อย แล้วก็ อาร์ ไอ พี สองห้าหนึ่ง ที่นิยมกันมากที่สุด วิธีการเลี้ยง เราต้องเลี้ยงให้ได้ประมาณสักสามฉัตร ประมาณเนี้ย ครับบำรุงน้ำบำรุงปุ๋ยให้เพียงพอ เพื่อการลอกตาใช้กิ่งตา ตามก้านตามก้านตาตาที่สมบูรณ์ แล้วก็ไปทาบ ไปทาบต้นกล้าเมล็ด อยู่อีกแปลงหนึ่ง ส่วนแปลงแม่พันธุ์เนี่ยเราจะเลี้ยงไว้เป็นเฉพาะ ของมันต่างหาก ของพ่อนี่เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้แปลงใหญ่จะอยู่อยู่อีกบ้านหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นสกุลของ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อย พันหกร้อย ที่คนใช้เยอะ ที่คนปลูกกันทั่วภาคอีสานเยอะมากที่สุด
ปลูกประมาณกี่ปีครับปลูกพันธุ์อย่างนี้ครับ
อ่า ตัวนี้ไม่มีกำหนดไปตลอดสามสิบสี่สิบปีก็ได้เพราะเพราะว่าเราล้างตลอดปีปีละครั้ง
อืมไม่ตลก อืม อืม
อ่าเราล้างใช้กิ่งพันธุ์
อืม
อ่า เราจะไม่ปล่อยให้ให้ให้ต้นมันโต ครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาอย่างนี้นะครับมีแมลงมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็ อ๋อไม่มีครับ
อืม
เป็นเป็นอ่าแมลงนี่ไม่ไม่ไม่มีหรอกครับมีแต่ว่าบำรุงน้ำอ่าบำรุงปุ๋ย แล้วก็ป้องกันไฟไม่ให้เข้า
อืม
ก็แค่นี้เองพันยาง ไม่ไม่ต้องพ่นปุ๋ยพ่นอะไรมากมายครับผมบำรุงน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางทางดิน ก็โอเคแล้ว ประมาณสามฉัตรสี่ฉัตรไม่เกินนี้
อืม
อ่าปีหนึ่งจะได้ใช้อยู่สองรอบแม่พันยางเนี่ย
ครับครับ
ครับ
แล้วพ่อตัดอย่างนี้นะครับแล้วเอาไปใช้อะไรต่อนะครับ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์เราตัดเพื่อเอาก้านตา
อืม
เพื่อเอาอ่า ตายางเขาเรียกก้านตาเนี่ย เอาไปทาบไปทาบอ่าต้นสต๊อกที่ก้านเมล็ดอยู่ในแปลงอีกแปลงหนึ่ง ครับ
อืม
เราก็มีวิธีการตัด จะตัดเป็นท่อนๆนะครับตัดเป็นฉัตรนี่เขาเรียกว่าเป็นฉัตร หนึ่งฉัตรสองฉัตร
อืม
นี่ฉัตรที่สามที่สามนี่มันคือมันใช้ไม่ได้แล้วตัวนี้ต้องไปตัดทิ้ง เราเอาเฉพาะที่ว่าก้านตาที่สมบูรณ์ ไม่อ่อนมากไม่แก่มาก ตายางเนี่ยมันมีลักษณะอยู่ สองอย่างสามอย่างประมาณตาก้านใบ แล้วก็มีตาคิ้วด้วยนะตาคิ้ว ตาคิ้วแล้วก็ตากุ้งตากุ้งอ่ายาวๆ นี่นี่นี่ก็คือตาคิ้วครับนี่ตาคิ้ว
อ๋อครับ
อันนี้ตาก้านใบ
อืมครับ
ส่วนใหญ่เขานิยมใช้ตาก้านใบคือคือคือตัวนี้ อ่า ตาคิ้วนี่เขาเขาไม่ค่อยใช้กัน เพราะว่าไข่ตาด้านในน่ะมันน้อย การงอกไม่ค่อยดีตัวนี้จะงอกดีแล้วก็ตาสีน้ำตาล ตาสีน้ำตาลเนี่ยก็ คนนิยมใช้น้อยครับ คนงานใช้น้อย มีสามอย่าง
จะมีวิธีการใดต่อไปนะครับ ติดตามชมใน อี พี ถัดไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ